หรูหราใหญ่โต
ก็ต้องมีสตุ้งสตางค์
แม่สักคนทำไมจะดูแลไม่ได้นะฮะ
ต้องไปร้องดร.ธนกฤษเลยล่ะฮะ
ครับเอาเห็นแล้วก็เหนื่อยใจแทนเลยคุณผู้ชมสลับกลับมาดูเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนนะกับโครงการดีๆโครงการนี้นะครับคือเป็นโครงการที่จะช่วยลดภาระงานบ้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่เกิดจากกระทรวงพลังงานเขาจับมือกันกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับมอบชุดนักเรียนเบอร์ 5ปกติมีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า
ชุดเรียนเบอร์ 5
ชุดนักเรียนเบอร์ 5 ก็มีแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยชุดนักเรียนเบอร์ 5 นี้นอกจากจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนยังช่วยลดโลกร้อนเพราะว่าใส่สบายไม่ต้องรีดและยังช่วยประหยัดค่าไฟด้วยครับ มีสัญลักษณ์เบอร์ 5 ก็ต้องแปลว่าประหยัดไฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกันหน่อยโครงการนี้นะครับเป็นหนึ่งใน 10 โครงการที่กระทรวงพลังงานและกฟผ.ได้จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับภายใต้ชื่อ 10 โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชันโดยมอบชุดนักเรียนเบอร์ 5 จำนวน 12,000 ชุดให้แก่โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร 15 แห่งครับซึ่งชุดนักเรียนเบอร์ 5 นี้มีคุณสมบัติใส่สบายไม่ต้องรีดยับยากกว่าชุดนักเรียนทั่วไปสามารถซักแล้วใส่ได้เลยโดยไม่ต้องรีดอันนี้ต้องย้ำ
สุดยอด
พอไม่ต้องรีดเนี่ยก็1ออาคารประหยัดไฟฟ้าและออุปนิสัยประหยัดไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและทุกครัวเรือนเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์เบอร์ 5 ที่มีประสิทธิภาพสูงก่อให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งก็จะช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกทางหนึ่งด้วยโอ้โห
ดีมาก
กฟผ.เขาจับมือกระทรวงพลังงานแล้วกลายเป็นนวัตกรรมชุดนักเรียนเบอร์ 5 เลยนะฮะ
เราเกิดเร็วไป
<laughs> ไม่งั้นจะมีโอกาสได้ใส่เพราะว่าจำได้ว่าตอนเด็กๆเบื่อมากกับการรีดชุดนักเรียน
แม่ จริงฮะ พักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวฮือฮากันต่อไปนะครับสำหรับการแจกเงินหมื่นนี่ตื่นเต้นเป็นประเด็นกันทั่วฟ้าเมืองไทยแต่ว่ารอบนี้กลายเป็นคือตั้งใจจะให้เป็นพายุเศรษฐกิจพายุหมุนกลายเป็นพายุเมาเงินหมื่นเมาเต็มที่ครี่เต็มถนน
ครับ โอ้โห
ใหม่ Evotech Technology จาก PTT Lubricants พลังที่ปลุกทุกประสาทสัมผัส แรงเร้าใจในทุกอณู พร้อมท้าทายทุกขีดจำกัด ปลดปล่อยความสนุกในทุกแรงบิด มั่นใจบนทุกเส้นทาง ด้วยพลังแห่งอนาคต สะอาด ทน แรง Evotech เทคโนโลยีเหนือชั้น อีกขั้นของน้ำมันหล่อลื่น จาก PTT Lubricants
โอปป้าทำอาหารน่าทานมาก
พี่ก็ทำได้ เพราะพี่มีเบทาโกร ไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดงและฮอร์โมนตลอดการเลี้ยงดู ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะด้วยนะ เบทาโกร ทุกคำคือความสุข
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
แค่เปิดถุง หัววัวคันไถสแกนแล้วรวยได้กระบะสแกนแล้วรวยได้มอเตอร์ไซค์สแกนแล้วรวยได้ทอง
แจกทองทุกวันสะสมแต้มวันนี้ถึง 31 ธันวาคม ชิงโชคถึง 19 ธันวาคม 2567 ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมึงกินเบนโตะเผ็ด
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
วันนี้เวลา 10 นาฬิกาติดตามชมรายการ
แม่เมายังไงไหนเล่า
มันมีเหรออยู่หน้าบ้านแล้วดาราแอบถ่ายเรา
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 จ้า
อมรินทร์ทีวี
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมึงกินเบนโตะเผ็ด
Smart Heart Smart Heart คนสวยเงางามน่ารักถูกใจ Smart Heart สมองฉับไวหัวใจแข็งแรง Smart Heart
ความอร่อยดีๆ ต้อง Smart Heart
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold สัมผัสความหอมจากดอกไม้4ชนิด หอมสดชื่น4เท่า ใหม่ดาวนี่ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100% หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งใน1ชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า 50 เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน 1 ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
8:39 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีและไปที่ปลายนิ้วมือของพี่ต้นฮะเงินหมื่นตึ้งเงินหมื่นแจกเงินหมื่นแต่ว่ารอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเงินหมื่นทำให้เรารู้สึกตื่นไม่ค่อยสบายใจ
ครับ ทำไมฮะ
กลายเป็นเหตุการณ์ชวนสยองเพราะว่าเงินหมื่นเฟส2สยองขวัญขนาดไหนมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ใช่เงินหมื่นอาจจะโดนหั่นครึ่งหนึ่งหั่นครึ่งหนึ่งแปลว่าเฟส2ในสยองทุกรูปแบบนอกจากอาจจะไม่ได้ครบหมื่นแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเงินสด
โอ้โห
อีกต่างหากพอไม่ได้เป็นเงินสดเนี่ยจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นลำบาก
ติดขัดไปหมด
ติดขัดไปหมดนี่คือโอกาสของเฟส2จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับแต่มีเหตุการณ์สยองสยองเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นขอนแก่นเนี่ยเป็นเหตุการณ์เศร้าเงินหมื่นนะเข้าแต่ยังไม่ได้ใช้เงินเพราะว่าตายก่อนฮะอยู่ดีบิดมอเตอร์ไซค์ไปเสยท้าย6ล้อ2คน
อ้าว โอ้โห
คนหนึ่งอายุน้อยกว่าอีกคนหนึ่งอายุมากกว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เป็นเพื่อนต่างวัยกันเพื่อนต่างวัยคนหนึ่งอายุ16ชื่อว่าหม่อนพาอภิชาติอายุ51ซึ่งมีสิทธิ์ไปกดเงินหมื่นและ